สวัสดีครับ สปีดเมืองพล วันนี้พาเดินเที่ยวครับผม เดินเที่ยว แถวกรุงเทพมหานครข้างบนก็สิเป็นไฟฟ้าสีสายสีน้ำเงินครับผม พาเดินเที่ยว ตอนนี้อยู่ในกรุงเทพมหานครครับผมอยู่ในกรุงเทพมหานครครับผม เด้อ นี่ก็เป็นสะพานบางกอกใหญ่นะครับเนาะ สะพานบางกอกใหญ่ ข้างบนเป็น ไอ้ รถไฟฟ้าทางเร็วสูง อันนี้ก็จะเป็นคลอง คลองบางกอกใหญ่ บรรยากาศตอนเย็นๆแรงๆครับ ก็โปะไหม <laughs> สปีดบางคนยืนอยู่บนโปะ ประมาณนี้นะครับเนาะสวยๆ คลื่นน้ำพี่น้อง คลื่นน้ำ นี่เป็นบ้านเก่าเลยครับคลองเก่าครับผมคลองบางกอกใหญ่ เป็นบ้านสมัยโบราณที่ติดแม่น้ำตั้งแต่ใดเท่าใดเลยเนี่ย ธรรมชาติดีครับผม โป๊ะเหล็ก ไว้ล่อ ขึ้นเรือครับ ไว้ล่อขึ้นเรือ ส่วนมากสิเป็นเรือหางยาวครับผมนักท่องเที่ยวก็สิหลาย อ๋อมีจำกัด อ๋อจำกัดผู้โดยสาร สูงสุดสี่สิบคน จากกรมเจ้าท่า โอ้สองคันเลยสองคันเลยเอ้ยสองลำมาได้ สองลำเลย มาแล้ว บ๊ายบาย นักท่องเที่ยว โอ้ เฮ้ย ไปแล้ว <laughs> ไปอีกแล้วนี่เรือเป่า เรือเป่าพี่น้อง สวยงาม เรือกำลังมาเรือนักท่องเที่ยว ภาพสิจันจักหน่อย มาแล้วมีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลย มาแล้ว สวัสดีครับ ยกมือทะเลใส่เฮาอีกต่างหาก นักท่องเที่ยวก็ได้ เห็นโปมากก็สิ เพิ่นก็สิชะลอความเร็วครับผม ไปแล้ว ตอนเย็นๆแรงๆบรรยากาศดีๆ อากาศดีครับผม น้ำขึ้นกะ น้ำเป็นน้ำที่แบบว่าสะอาดเลยครับเด้อ คลองบางกอกใหญ่นี่ บ่มีกลิ่นบ่มีนี่เป็นธรรมชาติดีครับธรรมชาติคลองเก่า คนปั่นจักรยานอยู่ข้างเทิง อู้ทางนี้ก็มา ทางนี้ก็มา ปาดกันผ่านกันเอ้า สปีดเมืองพลก็ต้อง เบิ่งขอเรือ สั่นส่วนตัว บรรยากาศดีครับผมเดี๋ยวเบิ่งล่ะเพิ่นมาคู่ เพิ่น สวยงามครับผมเบิ่งคลื่นน้ำแล้วก็สวยงาม ฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งเพิ่นเอิ้นฝั่งหยังล่ะ ฝั่งพระนครบ่ครับฝั่งนั้น ก็อาจสิแม่นไปได้เนาะครับผม มาอีกแล้วลำหนึ่ง เบิ่งพาพี่น้องเบิ่งเรืออีกจักลำก่อน เรือนักท่องเที่ยวหลาย อากาศดี แดดร่มลมตกกับประมาณนี้แหละครับผมในกรุงเทพมหานคร ลมพัดดี เดี๋ยวครับ เห็นบ่เพื่อนเพื่อน ฮัลโหลฮัลโหล แล้ว ลงเรือไปแล้ว ทักทายสวัสดีเป็นจักหน่อย นะครับเนาะ เพิ่นมาเที่ยวบ้านเฮาเฮาก็ต้องทักทาย ด้วยความสุภาพกับเพิ่น ว้าว มาอีกแล้วเรือเยอะมากเลย เรือเยอะมากเลย ต้นข้างคลองนะครับ มีความสุขแล้วนะครับนะครับผมมีความสุขแล้ว ครับผมสำหรับ YouTube ของสปีดเมืองพลนะครับเนาะครับผมก็ทำมานานแล้วครับผมก็ได้จัก <coughs> ประมาณจัก ห้าเดือนแล้วนะครับเนาะแต่ว่ายังทันได้ ผ่านการ ตั้งค่าในระบบของเพิ่นนะครับเนาะครับผมก็ฝากเนี่ยด้วยครับเด้อครับผมสปีดเมืองพลก็ยังทันได้เก่งในการบรรยายนะครับเนาะขอโทษขออภัยที่ ในคำพูดที่บ่ถูกต้องหรือผิดไปนะครับเนาะครับผมมื้อนี้พามาเที่ยวครับผมคลองบางกอกใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ